อ่าฮะ ในที่สุดผมก็ได้มาเหยียบดินแดนแห่ง Rust เอาละ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
พี่ครับพี่ครับ
ไงน้อง
มีอะไรผมทำไหมครับ
นี่เลย
ได้เลยครับ
ได้แล้วก็กลับ
ได้แล้วครับพี่
ทำดีมากเลยน้องเอาละนี่คือสิ่งต่อไปที่แกต้องทำ
ได้เลยครับพี่
มา
พี่ครับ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 ผมได้แล้วครับ
ดีมากน้องเอาละนี่คือสิ่งต่อไป
ได้เลยครับพี่
มา เอาละได้เวลาไปลุยตะโลดถึงทะเล ฉันน่ะ จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
5 minutes later.
คือสภาพพวกคุณก็ดู มีดเอาไม่สิดาบที่ผมมีอยู่ตรงข้างล่าง ดอบมันโหดโกรธใครมา
พี่ครับพี่ครับผมหามาให้แล้วครับ
ว้าวเก่งมากเก่งมากป้าป้าป้าไปเดี๋ยวก็ไป
เอ้า เดี๋ยวก่อนพี่
A few moments later.
อุ้ย มีคนตัดมาใกล้ๆ ได้ยินเนาะ มันโยกมาตบปลายถนนละ เชี่ยยิงวืดยังไงวะ โอเคโดนนัดหนึ่งแล้ว โอ้ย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  โอ้สภาพชิบหายละ <laughs> คือตอนนี้คือแต่ละคนน่าจะนัดเดียวตายอันนี้ไงเรียบร้อย เฮ้ยเกือบตาย ผมว่าไม่ใช่ว่ะผมว่ามันคนละคนกันกับไอ้ที่ตัดต้นไม้ไอ้นี่มันไม่มีไม้เลย เฮ้ย พวกนี้มันอันใต้สติงกันเหรอวะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันมีพวกอุ้ยข้างหลังกี่ตัว สี่ตัวไอ้เหี้ยปุ๊บปุ๊บ วิ่ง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  ไปอีกไปอีกไปอีกไปแล้วสอง ไปแล้วสาม เอาดิเอาดิ เอาดิ กู strike back แล้วออกมา เออ โห ไม่เก็บของแล้วค่อยออกมากันวะ อะไรของมันวะ ฮะ <laughs> มันโยนหินทางใส่ <laughs> ทำไมไม่เก็บของแล้วค่อยออกมากันวะนี่ของเต็มเลยแต่ละคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าเข้าไม่ทัน ช่างมันละกันอีกตัวอยู่ไหน ไม่ต้องแอบส่องไปเลย พวกมึงเยอะนักเหรอไป ใช่ตัวเดียวกับไอ้ที่มันยิงหน้าไม้ใส่ผม ถึงแล้ววุ้ย รวยรวยรวย ตามคนก็หนุกดี มั้ง อยากได้อีกว่ะรู้สึกเซียนไปลองอีกสักรอบ ชิ้นตัดไม้อยู่เฮ้ย ชิวชิว วิ่งมันเดินมา ลงไปคุยกับรากมะม่วง ฮะ เออมึงชิวเกินมึงจะชิวไปไหนวะ <laughs> เพื่อนโดนยิงยังไม่สนแคร์อะไรเลยเหรอ ถ้าตายอุบาทมากเลย เอาอีกเว้ย ผมว่ายังไงมันก็ยังไม่หยุดฟาร์ม มีเสียงเท้า แล้วมันอยู่หน้าบ้านเลยนี่หว่า ตายห่าซะ หุยไอ้นี่แม่งมีซันเฟอร์ Hi, can I get some stone and arrow? เอ้า เฮ้ย <laughs> ชิบหาย กูยิงใครวะเนี่ย <laughs> โอ้รู้สึกสำนึกผิดเลย อันนั้นใครก็ไม่รู้ ไม่ได้ตีมัน โอ้ my god พอดีกว่า ก็ว่าจะพอนั่นแหละ แต่ปรากฏว่า อุ้ย ตัวคนเดียว โอ้ เยอะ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  เอาตาย ได้ปืน ไม่มีแม็กนี่หว่า หมดกระสุนหมดไม่มีเฮ้ย แล้วมันเยอะมาก บุญมีดใจกำบัง
A few moments later.
ก็กลับเข้าสู่โหมดปกติครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปกวนส้นตีนใครดี มาอยู่สงบดีกว่า บอกจะอยู่แบบสงบ เฮ้ย มันจะมาคนเดียวไอ้มันมีพวก เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวจะสับพี่ทำไมล่ะกู ลก เฮ้ยลงหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ยิงแล้วกูจะสับพี่ทำไมเฮ้ย โอ้ยจะสับมีดทำไมวะ
ต่อเหี้ยอะไรสัตว์
ขอโทษครับ อะไรวะกดใจ เอาซะผมสำนึกผิดเลย อะไรที่ไม่ไหวก็พักไม่รักก็พอเฮ้ เฮ้ยดีเลยปะ นี่ไง ตาย มันตายยังวะ โอเค
Many hours later.
โคตรภูมิใจเสนอกับปืนปั๊มช็อตกัน เอาล่ะ เราอย่ามัวรีรอช้าไปทดสอบประสิทธิภาพกันเลยดีกว่า โป้ง นัดเดียวตาย confirm เอาล่ะ เราก็ไปทดสอบจริงกันเลยดีกว่า ฮัลโหลทำอะไรกันน่ะเฮ้ย ลงไปนอนกับพื้น โอ้คิดเยอะ ไปดีกว่า ฟาร์มตั้งนาน ได้ถือกับเขาสักที รู้สึกมีพลัง หุย พอดีเลย ขอซ้อมมือหน่อยละกัน อายเขา อายชิบหาย ฝีมือระดับโปเตโต เฮ้ยนี่ใคร ตาย รีโลเวอร์เลยเราจะมาสู้ซา แล้วปืนมันอยู่ไหนวะ ช่างมันแล้วกัน เอ๊ะแล้วปืนมันอยู่ไหนกันน่ะ
A few moments later.
เอ๊ะสรุปมันอยู่ไหนกันแน่เนี่ยปืน แม่จ๋าแม่ รีโวเวอร์หายอยู่ไหน เฮ้ย ช่างแม่งแล้วกัน เสียงอะไรอะ เอ้าอะไรเนี่ยเอ้า What อยู่ดีก็วิ่งผ่านแบบนี้เลยเหรอ ว่าเกิดอะไรขึ้น เอ้ามียาหลอดด้วยมีไม้เอ้า อะไรเนี่ยไปทำอะไรมาเนี่ยเอ้า What เดี๋ยว ผมงงเกิดอะไรขึ้นอะ อุ้ย เอาว่ะเขายิงกันว่ะ เรียบร้อย เขาเรียกว่า sniper ลงไปดูหน่อยดีกว่า อุ้ย อุ้ยแม่งหัวใจกับวาย เอาอะไรเนี่ยเอา <laughs> ตกใจที่ตัวเองยิงไม่โดนก่อนหรือตกใจมันก่อนดีเดีย What เฮ้ย ดูไอ้นี่ของจริง ยิงโดนได้ไงวะ โลก What ยิงมันตายได้ไงวะเรา ปืนมันอยู่ไหนวะ อุ้ย นี่ไง ไปกลับบ้านดีกว่า ช่วงเวลาก็ได้ดำเนินผ่านไปค่อนข้างนานครับ กลายเป็นว่าผมเนี่ยบ้านปืนหมดครับผมมันก็เหลือไอ้ปืนที่ผมถืออยู่นั่นแหละก็ช่วยไม่ได้ไม่มีของครับ แล้วก็ยิงใครไม่ค่อยได้ ฮะ ทำไมกรอบเป็นอย่างเงี้ยเอ้า แตก แวบ ไม่มีช็อตกันอุ้ย อุ้ยมีปืน What เอ้ามีสแคป What อะไรเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเข้าไปข้างในใจกลาง แต่เดี๋ยวก่อนเคลียร์กันก่อน What ส่วนด้านนอกก็คือแบบเป็นไม้เวลหนึ่งโง่ๆแล้วก็มีปืนกับ scrap อยู่ข้างใน What เมื่อกี้มันเห็นอะไรใช่ไหม โอ้ย ผมมีดาบเล่มหนึ่งอยู่พอดี เอาไงดีว่า เอาเลยแล้วกัน อ๋อข้างในไม่มีอะไร ไม่เป็นไร อุ้ย อุ้ย ผมยิงมันตายได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยมีอีกใช่ป่าวะ ปั๊มยาก่อนทั้งนั้น ลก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 มีคนนึง อะไรดีวะ โอเคมา เฮ้ย เฮ้ย AK ตัวเปล่า what อะไรกัน อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ my god โอ้โหหัวร้อนดิเลิกเล่นฮะ พูดเล่นครับแน่ จริงๆนี่ก็น่าจะเลยมาประมาณ 2-3 วันครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมาช่วงนึง ก็มีบ้านใหม่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลยล่ะ เฮ้ยเห็นใช่ปะ ไม่กวนดีกว่า ตบผู้เล่นใหม่เยอะละ เฮ้ย ฮะ ฮะ บ้านมึงไม่อัพ What What เอา บิวแหก ฮัลโหล What ฮะ อะไรเนี่ย ว่าจะไม่สนใจอยู่แล้ว มึงแบบ ไม่รับบ้านเองนะเว้ย เหนื่อยใจ ไปดีกว่า ตาย ไหนปืนมันอีกแล้ววะ ทำไมผมไม่เคยหาปืนรีโวลเวอร์เจอสักครั้งเลยวะเดี๋ยวลองหาใหม่ เฮ้ยอยู่ไหนวะต้องอยู่ตรงนี้ดิ ตายอะมันต้องหล่นลงมา เฮ้ย อยู่ไหนวะ เอ้า What เฮ้ยช่างแม่งแล้วกัน อุ้ยเห็นไหม เหมือนเพิ่งสร้าง เอ้ามีคนในบ้าน ก็ยิงแม่งดิวะ โดนได้ไงวะ มันทะลุเหรอ อะไรวะเนี่ย
A few moments later.
มา ได้เวลาของคนจริงแล้ว ตอนนี้คือผมกำลังจะไปแบบว่า เรดบ้าน มันมีบ้านหลังหนึ่งแบบว่า มันทำบ้านไม้โคตรล่อ กระสุนดำผมมันสั่นไปหมดละ มาเริ่มเลยดีกว่า เรียบร้อย บ้านหลังนี้เป็นของเรา โอเค ของดูไม่มีอะไรเลย ง่อยๆ โอ้เชี่ยเหล็กไฮหลักร้อยฮัลโหล สภาพ บ้านซ่อนของเหรอ ผมก็ไม่รู้นะ แต่แบบ ก็ได้อยู่บ้านหลังนี้ คุ้มสำหรับการเลดบ้านไม้ เอาล่ะ ไหนๆก็ว่าจะเลิกเล่นละ ไปหาส้นตีนดีกว่า อุ้ย ได้ยินใช่ ระเบิดถั่ว เดี๋ยวไปเคาน์เตอร์ดีกว่า เฮ้ย มันสร้างบ้านอยู่เลยเฮ้ย เปลี่ยนใจละ มา ขอหลัง อุ้ย มันไม่ล็อก เซอร์ไพรส์ เฮ้ย อุ้ย ความผิดมึงเองนะ มึงไม่ล็อกบ้านอ่ะ ความผิดมึงเองนะ มึงด้วย บ้านนี้เป็นของเรา อะไรวะ อยู่ดีก็ดีบ้านได้เฉยเลย What โอ้โหโอ้โหเหี้ย ย้ายบ้านมาจากไหนวะ โคตรเยอะ ไม่กอด เดี๋ยว ลืมล็อกประตู เชื้อของอย่างเยอะ เอาเลยกลับดีวะ ไม่กอด โอเค โอเคดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
A few moments later.
ดูก่อน น่าจะผมไม่น่าจะลืมอะไรแล้วเพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรผมก็เกิดใหม่ในนี้แล้วก็ไปขนของทีหลังได้เฮ้ย เชี่ยแม่งมีเสียงคนอีกแล้ว เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียมึงโหดไปไหน แม่งเอ้ย ตกใจหมด จิตใจทำด้วยเซรามิกเหรอวะ ถือขวานรอจามหน้าขนาดนี้ โอ้ my god โอ้ เพิ่งเห็นนะเนี่ย อ๋อคือต่อมาจากตรงนี้และหลังบ้านก็เป็นอย่างนี้ เฮ้ยอันนี้เอาดีๆนะผมว่าดีไซน์บ้านแม่งดูสวยดีนะ แต่แบบพอมันอยู่ในเกมแล้วมันดูแบบง่อยอ่ะ มันดูแบบไม่มีประโยชน์เลยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้ผมบอกเลยว่านานๆนานๆผมที่จะมาแตะ Rust ทีแล้ว เล่นแต่ละทีเนี่ยการสร้าง story ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าเกิดพวกคุณเนี่ยอยากได้ดู ผมผจญภัยอีกเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมหรือถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเอาละเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ